มือพ่น มันเหลือหน่อยพ่อกระเทิน <laughs> ใช้มือหว่าน บ่แม่นมือพ่นดอก ใช้มือหว่านเอา มาได้สิปกบ่บัดนี้ เอาหยังมาปก เอารถมาปกบ่ โอ้ มันเหลือหน่อยเลย เลยบ่เอาเครื่องพ่นมาติ โอ้ หว่านหนาอยู่ตัวนี้ เขายังนี่หม่องนี่ โอ้ โอ้ สิเอารถมา อันมานั่นอยู่ดอกว่าติ บ่ได้ย้ายแล้วมาหว่านเขา มาหว่านเอา เพราะว่ามันเหลือหน่อย เพราะกระเทินเลยบ่ให้ลูกชายมาพ่น แล้วมาออกกำลังแขนเอง ออกกำลังกาย วิถีบ้านนา วิถีบ้านนาเฮา บ้านเฮา คือฝนสิตกละมื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าก็ดีแล้วตัว ฝนบ่ตกห้ำแฮงจักเทื่อของเจ้า เออ พอดีตกอยู่ แต่ว่าตกบ่แฮง ฝนตกมาอยู่ ตกบ่แฮง มาแล้วเหรอบ่ โอ้ มื้อใดล่ะเขาสิมาปกให้เจ้า
เอาปกเดี๋ยวนี้แล้ว
ฮะ
ปกเดี๋ยวนี้แล้ว
ปกจังใด
คาดนี่แล้ว
โอ้ เจ้าสิปกเอาเอง เอ้า คือสิเฮ็ดดีแท้ โอ้ แม่นอยู่ มันน้อย มันพอกระเทินเนาะ โอ้ โอ้ แม่นอยู่นั่นล่ะ มันพอกระเทินสิเขาเอารถมา อันนี้ก็ว่าแล้วเหรอติ ฟังฝากกันนี่ พ่นคือกันติ
ซื้อเครื่องพ่น
โอ้ ซื้อเครื่องพ่นเอาคือกัน
เออ เพิ่นซื้อเครื่อง
ผู้ใดพ่นให้ล่ะ
เพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นซื้อเครื่องเพิ่นเองนะ
โอ้ พ่นเอง ให้เขามาหว่านให้ซื่อ
เออ
ให้อยู่ ฝนบ่ตกแฮงของเจ้าพอดีคักอยู่ เออ พอดีว่าฝนบ่ตกแฮงนั่นล่ะ
พอดี พอดี
พอดีคัก
โอ้ย บุญซอย
แม่นอยู่ ซอยคือว่าล่ะ ฝนบ่ตกแฮง พุ้นน่ะ เขาเจ้าหว่านเบิดแล้วล่ะ หว่านเข้าเบิดแล้วเด้นี่
บุญช่วย บุญช่วย
หว่านตม แต่ว่าหม่องนี้หว่านแห้ง
เป็นกาเด้นี่
ฮะ
เป็นกาเด้นี่พุ้นน่ะ
ติ ที่ติ เอา เจ้าก็หว่านเพียไว้โลดตัวเนาะ
หว่านเพียล่ะ หาเพียมันบ่เกิด
เออ แต่ของข้อยยังสิหว่านเพียดิ ปีหน้าข้อยสิเฮ็ดแบบใหม่ยังวะ แบบใดวะติ แบบว่าสิเฮ็ดไว้แก่หนึ่งแหม
เออ ก็เฮ็ดไว้เป็นกาแก่หนึ่ง
เออ นั่นละ บัดนั้นแม่นเฮามาสามเฮาก็บ่มีไง ข้อยว่าสิเฮ็ดแบบนั้นปีรุ่น
บ่ได้หาย้อน
เออ ย้อนแล้วมันก็ลกยากกันบ่ล่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดเป็นกาไว้ เฮาก็ลกง่าย ข้อยว่าสิเฮ็ดแบบนั้น โอ้ย มันคิดบ่ทันนะสนอก
โอ้ย ข้อยคือคิดทันแท้
คิดอัน แต่ว่าข้อยก็หว่านไว้ที่ก็อันอยู่ดอกแค่ละ แต่ว่ามันบ่เทิงว่าที่เป็นกานะ
บ่ ข้อยเป็นที่เป็นกา
เออ นั่นล่ะ ก็เฮ็ด เฮาก็เฮ็ดไว้เพียหม่องมันอันน้ำท่วมแม่นบ่ล่ะ
หม่องนี่แหล้ว หม่องจังซี่แหล้ว
เออ เฮาก็หว่านไว้เท่านั้น เฮาก็ไปลกไปอัน
แต่ว่ามันขึ้นอยู่เด้นั่นดิ
บ่ มันก็ขึ้นอยู่ ของเจ้านี่ขึ้นดีอยู่
ขนาดว่าน้ำบ่แห้งมันยังขึ้นอยู่
เออ ขึ้นอยู่ ก็ดีปานนี้ตัว ก็เฮ็ดได้ดีปานนี้ตัว พอดีคัก พอดีเนี่ย หว่านเขา มันหน่อยเราสิเอาคาดมาเคลียร์เอาพะนะ วิถีบ้านนาเรา ขอบคุณที่รับชมนะคะ